ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ดาวพุธ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคม เป็นผู้ที่มีไหวพริบมีความสามารถในการปรับตัว และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีคุณจะมีเพื่อนบ้านมากมายลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอ ดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ลักษณะนิ้วมือโดยรวม อัตราส่วนนิ้วและรูปแบบมือนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีทักษะทางประสาทสัมผัสและมีสัมผัสที่แข็งแกร่ง ลักษณะนิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ชอบทำงานหนักและการลงมือทำงานด้วยตนเอง ในขณะที่ความยาวนิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงวิธีการและการมีเป้าหมายในชีวิตที่แน่วแน่ นิ้วชี้และนิ้วก้อยอาจบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีความเป็นอิสระทางความคิดและการวิเคราะห์ แต่คุณก็ยังสามารถทำงานเป็นทีมได้ดี ลักษณะนิ้วรูปแบบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณนั้นเป็นคนมีระเบียบวินัยมีความทะเยอทะยานและมีความเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจในตนเองสูง แต่อย่างไรก็คุณนั้นเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบชอบวิเคราะห์และปฏิบัติจริง อาชีพที่เหมาะสมกับนิ้วมือลักษณะนี้อาจต้องการความทุ่มเท ความมีระเบียบวินัยและความอุตสาหะเช่นนักธุรกิจการเงินหรือผู้ประกอบการความสามารถในด้านอื่นๆเช่นนักการเมืองนักกฎหมายหรือผู้ดูแลสุขภาพ นักดนตรีศัลยแพทย์และนักกีฬาสรุปได้ว่าการที่คุณมีลักษณะความสัมพันธ์ของนิ้วมือแบบนี้จะมีความสามารถหลายๆด้านเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง